สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่แปดนะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขนะครับน้องแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ แล้วก็นะครับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผม เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับอาจจะเพิ่งแวะผ่านเข้ามานะครับเนาะท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่านะครับอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็เข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้น่าเสียดายตรงที่นะครับก็มาทั้ง มาทั้งในรอบ วี ไอ พี แล้วก็ปกติเนาะแต่ว่าเจาะไม่โดนนะครับ เสียดายตรงที่เจาะไม่โดนนะครับพี่ๆลาวสตาร์ให้สองกับหกผลที่ออกสี่ศูนย์หกกับห้าสองใครรูดที่สองนะครับเข้าไปที่ห้าสองหรือใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์หกนะครับ เน้นหกหนึ่งเนาะมาศูนย์หกนะครับส่วนหลักสองเนี่ยให้สองเจ็ดสองเก้ามาห้าสองนะครับผม ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้แปดกับสองนะครับผลที่ออกห้าสามสองเก้าสองนะครับอุตส่าห์ เน้นให้เนาะเน้นเน้นสองหกนะครับมาเก้าสองซะงั้นนะครับของเราแปดไม่มานะครับใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆของเรามาในตัวเจาะสองเก้าเก้าสองนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสายรูดสายวิ่งด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของวันที่แปดนะครับวันจันทร์เนาะ ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับพี่ๆ หวยลาวสตาร์นะครับของเราวันนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่ง เลขห้า สายรูดให้ไปที่ เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหกนะครับ สามตัวให้ไปที่ห้าหนึ่งหกนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์ ส่วน ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมให้หนึ่งกับ เลขเจ็ดนะครับผมแต่ว่าให้รูดไปที่เลข เจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด เก้านะครับสามตัวผมให้ไปที่หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับผม อืมนะครับพี่ๆตรงผมเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่ามองไปข้างนอกนะครับจะมีแดดนะครับพี่ๆแต่ว่า เสียงฟ้าร้องนะครับเออแปลกเหมือนกันนะครับเนาะน่าจะน่าจะคนละฝั่งนะครับฝนน่าจะกำลังมาเนาะแต่ว่าแดดส่องนะครับพี่ๆแถวระยองนะครับผม เจ็ดเก้านะครับ นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้พี่ๆสมาชิกเนาะเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ